หายทัน เจมส์ลุ้นลงชนลิเวอร์พูล เอ็นคุนคูอาจย้ายหนีเชลซี คาร์ราเกอร์ฝันพาเมอร์ย้ายซบหงแดง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ผมก็จะไปเริ่มนะ ใครที่ดูและชอบใจกัน แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมในทุกๆช่องทางนะ ของ bordinmee เรื่องเล่าใครยังไม่กด Follow ใครยังไม่กดติดตามฝากกด Follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะนี่ YouTube นะครับผมมีการให้กดแท็กได้แล้วนะ กดแท็กสินค้าที่ชอบนะครับผมกดแพ้ให้ดูแล้วใครเขาเรียกนะวางไว้ให้ดูแล้วใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผม มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ความพร้อมก่อนแล้วกัน เมื่อวานผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปนะ ใครไม่ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับผมทีนี้เนี่ยเอาบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของเอนโซมาเลสกาเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมเป็นเกี่ยวกับริสเจมส์นั่นแหละ มาเลสกาเนี่ยบอกว่า ริสเจมส์เนี่ยพร้อมลงสนามแล้วนะครับผมเขาซ้อมกับทีมเนี่ยมาตลอดในช่วงพักเบรกทีมชาติเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาแล้วนะครับผมมันเป็นเรื่องซับซ้อนนะเมื่อเจ็บซ้ำๆคุณเนี่ยต้องคอยหาทางแก้อยู่เสมอนะวิธีแก้กับริสเจมส์เนี่ยมันจะคล้ายๆเคสของเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็โรเมโอลาเวียเลยนะก็คือให้ลงเล่นแค่นัดละเกมต่อสัปดาห์เท่านั้น เพราะว่าร่างกายเนี่ยเขายังไม่พร้อมสำหรับ2เกมใน1อาทิตย์นะครับผมแล้วการลงเล่น1นัดต่อเกมเอ้ยเขาเรียกนะ1นัดใน1อาทิตย์นะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับผมมันเป็นปัญหาก็การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะแต่ในอนาคตเนี่ยยังไม่แน่นะเราจะค่อยๆให้เขาเนี่ยได้เล่นลงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อยไปว่ากันเรื่องความถี่ในการลงเล่นในอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือริสเจมเนี่ยอาจจะได้ลงตัวจริงก็ได้ด้วยเหมือนกันถ้าได้ลงตัวจริงเนี่ยเฮ้ยแผนการเล่นอะไรต่างๆไอ้ที่เราคาดเดากันมาก่อนหน้านี้อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะเพราะว่าริสเจมอย่าลืมเล่นเซนเตอร์แบ็กก็ได้ใช่ป่ะแล้วก็เล่นแบ็กขวาก็ได้เล่นวิงแบ็กก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วว่ามาเลสกาเนี่ยจะใช้ริสเจมในรูปแบบไหนเดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยตอน 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยริสเจมจะได้ลงไปตัวจริงหรือเปล่าหรือลงมาเป็นตัวสำรองรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะอันเนี้ยตีเป็นลือจ๋าๆไปได้เลยนะเพราะมารายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับผมแต่เอ้ยโทษทีฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับผมแต่ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยอาจจะมีการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ 2025 นะถ้าหากว่ายังนั่งในม้านั่งสำรองของเชลซีต่อไปนะ อย่าลืมนะว่าเกือบเดือนที่ผ่านมายิงแฮตทริกในนัดกับบาโร่ไปได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวจริงในการลงเล่นกับ ในคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ในลีกเนี่ยยังไม่ค่อยได้ลงเหมือนกันนะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฟอร์มดีในบอลถ้วยแบบนี้ของเอ็นคุนคูเนี่ยแล้วก็ไปยิงแบบประเดิมทีมชาติมาแล้วด้วยเนี่ยจะทำให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยมาเป็นตัวจริงในลีกของพรีเมียร์ลีกบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมฟอร์มแจ่มขนาดนี้อย่างที่บอกถ้าการจบสกอร์เนี่ยดีกว่าไอ้แจ็คเยอะแหละแต่เรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามาเลสกามองถึงเรื่องของการ off the ball หรืออะไรอย่างงี้ไปด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ลงเล่นในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรองนะสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคก็อันนี้เป็นบทความนะใช้คำว่าเป็นบทความของเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับผมตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับผมมีการพูดถึงนะว่าโอ้โหถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้นะทีมที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยได้ตัวคนนี้ไปนะครับผมลิ้นพันไปไหนวะ <laughs> ได้ตัวคนนี้ไปอย่างน้องหนาวโคพาเมอร์นะครับผมมันจะช่วยยกระดับทีมได้มากๆเลยนะคาร์ราเกอร์เนี่ยพูดว่ายังไงนะเขาบอกว่า เอนโซมาเลสกาเนี่ยสมควรได้รับเครดิตนะครับผมโดยเฉพาะการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของโคพาเมอร์เนี่ยออกมานะลองคิดดูดิว่าถ้าพาเมอร์อยู่กับลิเวอร์พูลในชุดนี้เนี่ยและอาร์เนสล็อตเนี่ยมีโอกาสด้วยนะที่จะคว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเขามากขึ้นเลยด้วยซ้ำในกรณีที่ว่าโคพาเมอร์เนี่ยอยู่ในทีมด้วยนะไม่รู้เป็นการแบบอวยเกินแบบเอ้ยเขาเลยนะชมเพื่อให้เหมือนแบบ เพิ่มความกดดันไปที่นักเตะแล้วก็ตัวโค้ชด้วยหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะวันพรุ่งนี้นะครับผมตัวโคพาเมอร์เนี่ยน้องหนาวนะครับผมจะซัดหรือว่าจะโชว์ศักยภาพจะโชว์ฟอร์มที่ดีได้แค่ไหนรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายกับข่าวสุดท้ายนะครับผมเป็นบทสัมภาษณ์ของเกรแฮมพอตเตอร์นะอันนี้โอ้โหอย่างที่บอกช่วงนี้ไม่รู้ร้อนเงินหรือเปล่าออกสื่อบ่อยเหลือเกินนะครับผมอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเกรแฮมพอตเตอร์กับ BBC นะครับผมมีการบอกว่าเฮ้ยการที่ก่อนหน้านี้นะครับผมมอยเซสไกเซโดเนี่ยย้ายมาแล้วโชว์ได้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมมาเลยทำให้แบบเฮ้ยทุกคนเนี่ยกดดันน้องมากเกินไปหรือเปล่านะ ตัวพอตเตอร์เนี่ยพูดเรื่องนี้ได้น่าสนใจนะครับผมเขาบอกว่า ผู้คนเนี่ยมาเข้าใจผิดนะครับผมเมื่อคุณเซ็นสัญญากับนักเตะเข้ามาแล้วพวกเขาเนี่ยโชว์ต้องหวังว่าเขาเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ทันทีนะและกลายเป็นทางออกของทีมได้ในตอนนั้นนะ เอาจริงๆเนี่ยเมื่อคุณเนี่ยใส่นักเตะลงไปในสถานการณ์ที่แตกต่างกันหรือในทีมที่ไม่สามารถทำงานเป็นทีมเหมือนระบบเดิมได้เนี่ยคุณก็จะไม่ได้สามารถเห็นนักเตะคนเดิมได้นะอย่างน้อยก็ในช่วงแรกนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกนะพอ เวลาผ่านไปใช่ป่ะเริ่มมีการปรับตัวเริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีมากขึ้นแล้วก็เริ่มเห็นแล้วความเริ่มเห็นประโยชน์เริ่มเห็นศักยภาพของมอยเซสไกเซโดมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมอยเซสไกเซโดเนี่ยจะพาทีมโลดแล่นจะพาทีมบินสูงไปได้แค่ไหนจะคว้าถ้วยอะไรรางวัลได้บ้างหรือเปล่าอ้าวก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมวันนี้ข่าวสั้นมากๆเลยนะข่าวเยอะเขาเลยนะไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมอ่ะก็ไปดูกันในไลฟ์ก่อนเกมได้นะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยบทความจะมี เนื้อ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะคิดว่าเจมส์เนี่ยจะได้ลุ้นลงตัวจริงหรือเปล่านะครับผมจะเจอกับลิเวอร์พูลนะแล้วก็เอ็นคุนคูเนี่ยจะได้ย้ายทีมหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ข่าวลือตามที่บอกไปจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ลองแชร์มาดูแล้วก็คาราเกอร์ฝันหวานว่าลิเวอร์พูลจะได้พาเมอร์ไปร่วมทีมนะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย